ลุงดงก็ต้องขึ้นฉลามที่ไหน ฉลามทองไหน ลุงดง กูก็วันนั้นขึ้นฉลามที่ไหน
โอ้ย หลอดแล้วนี่ลี่โอ้ ได้ละคลิปลุง จะเป็นก็เนี่ยไข่ทอร์นาโดอ่ะเนลลี่ <laughs> เป็นละลุงว่ะโอ้ย เนลลี่ เป็นละไข่ทอร์นาโดลุงว่ะ เป็นไข่แมงเม่าไปเหีย โอ้ยน่าไข่ไข่ว่ะแมงเม่านี่ เออลี่เอ้ยเป็นละไข่ทอร์นาโดน้องเฮ้ย เป็นไข่แมงเม่าไปเหียเอ้ามันต้องกินต้องเกิดมันละ ไข่เจียวบดายเนี่ยละเอ้า โอ้ยเนลลี่ปิดไฟ สุดท้ายไปไข่เจียวอย่างเฮีย
เมา
<laughs> ไข่เจียวแมงเม่า
ไข่เจียวเสริมโปรตีนใช่ไหมคะนี่
โอ้ย
ระวังปัดจานตกเด้อ
เมาบะ กดดานตกเลย